สามอาการเตือนติดเชื้อโควิดสายพันธุ์ใหม่ล่าสุดนะครับ ใครที่มีอาการ สาม อย่างนี้ให้ระมัดระวังเลยครับ เพราะว่าคุณอาจจะติดเชื้อโควิดสายพันธุ์ใหม่ล่าสุดแล้วก็ได้ครับ อาการที่หนึ่งครับมีอาการไข้สูงหนาวสั่นนะครับ ใครที่มีอาการไข้สูงเลยครับ วัดอุณหภูมิได้ประมาณ สามสิบแปด สามสิบเก้า องศาเซลเซียสขึ้นไปนะครับ รวมกับมีอาการหนาวสั่นปวดเนื้อปวดตัวแบบนี้ให้สงสัยไว้เลยว่าร่างกายของคุณอาจจะมีการติดเชื้อแล้วก็ได้ ซึ่งอาจจะเป็นเชื้อโควิด สิบเก้า สายพันธุ์ใหม่ล่าสุดนะครับ ดังนั้นถ้าไข้สูงมากๆอย่าลืมตรวจ เอ ที เค กันนะครับ ต่อมานะครับข้อที่สองครับมีอาการไอมากนะครับ สายพันธุ์ใหม่เนี่ยจะเด่นเรื่องไอเลยนะครับ จากที่หมอหมีตรวจมาเนี่ยบางคนติดเชื้อมาไอทีนึงนะครับติดต่อกันเป็นชั่วโมงเลยนะครับ ไม่หยุดสักทีนะครับ แล้วก็เสมหะเยอะมากๆ อันนี้ก็ให้สงสัยเช่นกัน ต่อมานะครับอาการที่สามมีอาการคัดจมูกน้ำมูกไหลนะครับ ก็จะมีอาการตันที่จมูกเลยนะครับ น้ำมูกไหลเยอะบางคนแสบจมูกมากๆเลยแบบนี้ อันนี้ก็ให้สงสัยเช่นกัน ดังนั้นลองสังเกตอาการตนเองดูนะครับ ถ้าไข้สูงมากๆ ไอเยอะมากๆ ร่วมกับคัดจมูกน้ำมูกไหลนะครับ ให้ตรวจเลยครับ ดู เอ ที เค ว่าขึ้น สอง ขีดหรือเปล่า ถ้าขึ้น สอง ขีดแสดงว่าติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า แล้วนะครับ ใครที่ชื่นชอบความรู้สุขภาพดีๆแบบนี้ สามารถกดติดตามช่องหมอหมีเม้าท์มอยไว้ได้เลยนะครับ เพราะหมอลงคลิปสุขภาพทุกวันเลยครับ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆเกี่ยวกับสุขภาพครับ